กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับ กลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่ง deck นะครับ ที่แบบค่อนข้างมีความเถื่อนและโหดมาก นะฮะ นั่นคือแบบอีตัวเนี้ยครับ Mega ชื่ออะไรนะฮะ อ่านยากมากครับ คัง แคงชีฮันปะใช่ปะอ่านนี้บอกไม่รู้อะแกง ทุกทีเรียกว่าแคงแคงแคงนะฮะ ไม่รู้ว่าแม่งออกเสียงว่าอะไรนะครับ คราวนี้ข้อดีของไอตัวนี้มันคืออะไรนะครับ skill ครับ สาม จี้ตี แปดสิบ บางคนรู้สึกว่าแม่งกากเว้ย แต่ไอเนี่ยมันตีสองฮิตครับ ฮิตแรกตีก่อน แปดสิบ ฮิตที่สองตีอีก สี่สิบ ความพิเศษคือ ถ้าคุณตีตัวแรกตาย ฝั่งตรงข้ามแม่งต้องเลือกมอนขึ้นมาก่อนเว้ยว่าจะเอาตัวไหนขึ้นมาต่อ แล้วแล้วนะ แล้วนะ คุณค่อยตีฮิตที่สองเว้ยหมายความว่าถ้าคุณตีตัวแรกตายปุ๊บอีกฝั่งแม่งเลือกขึ้นมาอีกตัวนึงแม่งมาโดนต่อเลยสี่สิบ หรือถ้าเขาไม่ตายคุณตีปึ้งปึ้งร้อยยี่สิบ get ยาแต่มัน peak กว่านั้นครับ เวลาคุณใช้ Red หรือเวลาคุณใช้ Bottle Rocket คุณจะทำ damage บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบสอง รอบ เช่น Red hit แรก หนึ่งร้อย Red hit ที่ สอง อีก หกสิบ ไม่ใช่ สี่สิบ เท่ากับ Red จะบวก damage สี่สิบ หรือถ้าคุณใช้ Bottle Rocket Bottle Rocket จะบวกฮิตแรกกลายเป็น เก้าสิบ ฮิตสองกลายเป็น ห้าสิบ คือบวกให้ ยี่สิบ ครับ เพราะฉะนั้น damage OP มาก นะครับ OP สุดๆเลย แต่คุณต้องหาจังหวะใช้ให้ถูกต้องนะครับ หลักการมีแค่นั้นฮะ เพราะฉะนั้นครับเราจะจัด deck combo คู่กันกับปีจูและเซล่าครับ เราจะทำยังไงก็ได้ ให้แคงแม่งได้ตีใน turn ที่สองครับ turn ที่สองไม่ว่าคุณจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง คุณต้องทำให้แคงได้ตีครับ เพราะฉะนั้น combo ทั้งหมดปีจูกับเซล่าครับ Elemental Switch ทุกอย่างเราจะใช้ทั้งหมดนะครับ แต่ เราต้องการลดจำนวนแคงนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณใส่แค่ใบเดียวครับ แล้วคุณใช้เทรนเนอร์ขุดมันขึ้นมานะครับ concept มีแค่นี้ จริงจัง เมื่อพร้อมแล้วเราไปดู deck line up กันครับ ไปฮะ deck line up เนี่ยฮะ เราใส่ Mega แคงนะฮะ แค่ใบเดียวนะครับ แล้วเราใส่ปีจูนะครับสองใบ เซล่าสองใบครับ ทั้ง deck คุณจะมีมอนอยู่แค่ ห้า ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะลดโอกาสที่ตัวแบบแคงแม่งจะขึ้นนะครับใน turn แรก ถ้าเปิดด้วยปีจู ก็ดี เปิดด้วยเซล่าก็ดีครับ นะครับ แต่ปัญหาตามมาติดๆเลยนะ คือ คุณต้องหาไอพี่แคงขึ้นมาให้ได้เร็วครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่โปเกบอลสองใบครับ Elemental สองใบนะครับ Heavy Helmet หนึ่งใบครับ เอาไว้แปะพี่แคงแน่นอนฮะ จะได้อึดขึ้นนะครับ Professor Oak เราใส่สองนะครับ Bottle Rocket นะฮะ เราใส่หนึ่งนะครับ Red เราใส่หนึ่ง ไซรัสใส่หนึ่งครับ อิลิมาใส่ไว้หนึ่งถามว่าใส่ทำไม เผื่อกรณีมือแม่งซวยจัดๆเว้ย แคงแม่งขึ้น แล้วรับตีนไปสักดอกหนึ่งโอ้โห จุกจุกเนี้ยยกขึ้น แล้วก็ แบบให้ปีจูขึ้นไปแล้วก็แบบเรียกจี้ใหม่อะไรใหม่ คืออาจจะช้าแต่ดีกว่าโดน damage นะครับ เอาแบบนั้นแล้วกัน นะครับ Copycat ใส่สองเพราะคุณต้องหาของให้เร็วมากๆสำหรับ deck นี้นะครับเซเลน่าคุณใส่หนึ่งครับ ถามว่าใส่ทำไมครับ เพราะเซเลน่าเนี่ยมันเอามาแทนแคงได้ครับ คือแคงเนี่ยเวลาคุณใส่เนี่ยไม่อยากใส่สองไง คือคุณต้องการลดโอกาสที่มันจะขึ้นไง เพราะฉะนั้นครับ เราแบบใส่แบบนี้ไปเลยครับ ใส่เซเลน่าเพื่อเอามาขุดครับ แล้วใส่แคงแค่ใบเดียวนะฮะ ส่วน Stadium คุณจะถอดออกก็ได้ แต่ส่วนตัวพี่มองว่า Stadium มันมีประโยชน์ เพราะ deck คุณเป็น basic หมดเลย มันบวก เอช พี ให้มอนทุกตัว ยี่สิบ ยี่สิบ หมดเลยครับ คืออย่างปีจูก็โดนสองทีตายถูกป่ะ เซล่ากลายเป็น ร้อยสิบ อ่ะมันก็ยังดีไง หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นการ์ด damage เพิ่มก็ได้นะ คุณจะไปใส่เป็นบอลล็อกเก็ตอีกใบก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะ แต่ส่วนตัวพี่มองว่าใส่ Stadium ไว้ดีกว่าครับ เอาไว้แก้ทางพวกแบบไอ deck จิต deck นั่น deck นู่นอะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่เขาจะใส่ Stadium เป็นแค่ใบเดียว คือคุณอย่าลงถ้ามันดูทางไม่ดีอะถ้าแบบพลังจิตนะ คุณให้มันลงให้มันลง Stadium มาก่อน แล้วคุณลง Stadium ทับทิ้งเลยครับ พลังจิตแม่ง stuck เลย เพราะว่าไอ้พวกนั้นมันจะไม่คำนวณเรื่องหนีครับ พลังจิตแม่งต้องดิสนี่หนีนู่นนี่นี่ เกมเขา stuck แน่นอนนะครับ อ่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ครับ ไปฮะ โอเคฮะ เราต้อนรับเกมแรกนี่ครับ ด้วย การเริ่มคนแรก โอ้โห เฮ้ย ใช่ป่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยชนะนะเนี่ย คุณ คุณเห็นป่ะ คุณเห็นชัยชนะผมเลยป่ะ คุณไม่เห็นใช่ไหม คุณไม่เห็น ผมจะจัดชัยชนะให้คุณดูครับ เซเรนา นี่ นี่ ไอ้เหี้ย โอ้โห เปิดเกมแรกของวันนะฮะ วันหลังเราเล่นกันตอนเนี้ยคุณตีสองครึ่งไง ตีสองครึ่งผมบอกแล้ว ผมขอไปอัดคลิปก่อนเดี๋ยวผมกลับมานะฮะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห จี จี ดีครับ เชี่ย เอาอะไรไปแพ้ครับเนี่ย เอาอะไรไปแพ้ครับเนี่ย ผมลงปีจูอีกใบนึง ฝั่งนู้นยังงงอยู่อะยังงงอยู่ ยังงงอยู่ ยังคิดว่าจะชนะอยู่นะนะ ยังคิดอยู่นะนะ นี่ เอ็งเตรียมแพ้ ทางเดียวที่เขามีสิทธิ์รอดคือเขาเปลี่ยนมือผม แต่เชื่อผมเถอะพอเหลือสองใบเขาจะไม่กล้าแล้วเว้ย เขาจะไม่กล้าแล้ว โอ้โห โอ้โห แน่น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 เลย เออ เออ แน่นแน่นเลย เอ็งยังไม่รู้ตัวสินะ เออ เอ็งยังไม่รู้ตัวสินะ นั่นแหละ นั่นแหละ เอ็งมันยังไม่รู้ตัวไอ้หนุ่ม ป๊าบไง ผม Elemental Speed จริงๆผมไม่ควรลงปีจูเพิ่ม damage ให้เขานะ แต่ผมแบบ อยากจะใช้ทุกคนเห็นไงว่าความเถื่อนมันเป็นยังไงไง นี่ไง Copycat ไง Copy เลยไง ป้าบไง อีลิมาก็มาไง โอ้โห ลงไปอีก เอา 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 ตีดิครับ นะ เออ แหงนอยู่ ตอนนี้ยังเหวออยู่ เหวออยู่ เฮียกูเอาไงดีวะ กูเอาไงดีวะงี้เหวออยู่ เหวออยู่ แล้วแต่พี่เลยฮะ แล้วแต่พี่เลยฮะ จี้พี่ไม่ทันผมอะฮะ แล้วแต่พี่เลยฮะ ผมแล้วแต่พี่เลยฮะ ตีเท่าไหร่แล้ววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าตีร้อยหนึ่ง แล้วแต่พี่เลยฮะ โอ้โห ตีร้อยยี่สิบแล้วฮะ แต่เราอย่าไปหวั่นนะฮะ เออ อย่าไปหวั่นแม้วันมามาก ผมอยากได้เนี่ย ผมอยากได้ red อะ red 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 อะ red ผมหา red ต่อ ผมไม่สนใจเลยทั้งนั้นนะผมจะหา red ต่อ นี่โอ ก็ได้นะ heavy มาช้าไปหน่อยแต่ก็ยังมานะ มาช้าแต่มานะทุกคน เอ่อ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ดอกแรกไปก่อน เออ เลือกขึ้นมาแล้วเบเบ้ เลือกขึ้นมา เลือกขึ้นมา นั่นแหละ นั่นแหละ ปรากฏแม่งมิตตี้ ผมเสี่ยวมิตตี้จริงนะ แต่ผมว่าไม่ใส่ จริง ผมว่าไม่ใส่ red card แล้วไง เอาดิ โอ้โห อันนี้สะเทือนใจ ใบนี้สะเทือนใจ อีลีดา อีลีดา ใบนี้สะเทือนใจ โอ้โหจัวอีกจัวอีกเอา ใบนี้สะเทือนใจ อ่ะใครที่สงสัยนะหาผมมั่วนะหาว่าผมมั่วนะ นี่ คุณดู คุณดูแล้วคุณจะรู้ความจริงเออไม่แปะกูตบ ป้าบไปก่อนหนึ่งร้อยนะฮะดูดอกที่สองครับ เป็นไงผมบอกคุณแล้วเลสทำงานสองรอบ ใครที่บอกพี่ผมดูช่องนั้นมาอืมอ่านอังกฤษออกเปล่าโอ้ ผมบอกแล้วผมมาแบบ สุดยอด โธ่ เออเป็นไงผมบอกแล้วเลสแม่งทำงานสองรอบครับใบเนี้ยแม่งเถื่อนจัดเลยเว้ยคือคุณใช้แบบบอลล็อกเก็ตนะแม่งก็ตีสองรอบเว้ย จริงๆคือสุดเลสบวกสี่สิบ damage สำหรับใบเนี้ยแม่งสุดสุดจัด อ่ะลุยครับลุยไปต่อไปต่อครับไปต่อฮะ เฮ้ยเราเปิดเกมแรกของวันได้ดีนะฮะ มา เริ่มหลังนะครับ อือหือ เหมือนจะดีว่ะ เหมือนจะดีมากๆเลยนะ ใช่ ผมว่าผมชนะเลยอ่ะอ๋อเฮียเสือก เสือกมีพระคุมไงผมต้องมีเลสเท่านั้นละ ผมต้องมีเลสเท่านั้นละผมถึงจะตุ้มเดียวเขาหายเลยนะครับ โอ้โหบี้ดีดเหรียญก็มาว่ะเช็ดแค่เช็ดแค่ เช็ดแค่ ไม่ใช่ turn หน้าแม่งเข็มฉีดยาผมนะ เซเรนาครับ ผมบอกแล้วอย่างเงี้ย work คือแบบคุณจะไม่มีโอกาสแบบมันลดโอกาสออกอะเอางี้แล้วกัน แล้วก็ผมโปเกบอลครับ โอเค ผมมีเซล่านะฮะ เอ่อ แปะจี้นะครับ เรียกจี้นะครับ มือ ลุยดิ ลุยดิ เฮ้ยจริงๆผมเพิ่ม นกปอมก็ได้นะ ถูกป่ะเพราะ deck เรามีแค่เจ็ดใบถูกป่ะ เออใช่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 ครับ เออขอบคุณที่เตือนนะฮะเออใช่ใช่ผมว่าเราอืมลองเดี๋ยวลองนกปอมไหม ลองนกปอมลองนกปอม โอ้ยอยากได้เลสอะ เลสไม่มาเลยวะ บอล จัวไหม เลสไม่มาเลยอ่ะหนีครับต้องขึ้นแล้ว ต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นแล้ว เขาคงไม่ดวงดีดิได้สี่เหรียญนะผมว่า ถ้ามันได้สี่เหรียญก็ยอมมันเถอะ เออไปก่อนหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกเออ เสียดายจริงถ้าเขาถ้าเขาไม่พักคุมนะ โหกูว่าแล้วแม่งเข็มฉีดยา เชียละอ่ะ ก้อยหนึ่ง อย่าสองหัวกูขอสวย สวยดิแบบนี้สวยดิ อืมแบบนี้สวย โอ้โหเอาเขาถึงตาย เอ็งไม่ให้เขาแบบ แจ้งเกิดหน่อยหรอผมผมจะไม่ลงแพนไปนะครับเพราะลงไปเลือดเขาเพิ่มหมดทุกตัวเลยนะครับนี่ไงนี่ไง นี่ไงพระเอกผมมาแล้วไงพ่อพระเอกผมมาแล้วไง ตีก่อน ปาบเข้าให้นะฮะ ตัวไหนจ๊ะ ตัวไหนจ๊ะพีบีป่ะจ๊ะ นี่เอาพีบีขึ้นมาครับยังไม่รู้เรื่องไง โดนอีกดอกไง เหวออยู่แบบเฮ้ย ได้ไงอะไรนี้โธ่ ยังงงยังงง ยังงงอยู่ยังงงอยู่ ถึงขั้นท้อเลยอะ พี่พี่อย่าเพิ่งท้อดิครับ เอางี้ผมเพิ่มเลือดให้พี่หน่อยพี่จะได้แบบ มีแรงบันดาลใจเฮ้คิดว่ารอดคิดว่ารอดไงให้เขาคิดว่ารอดเลยทุกคน เขาคิดว่ารอดไง นี่ไงกูเลสเลยกูเลสเลย เออ เต็มคอเลย รอดเต็มแข้งด้วย ไม่ไง ไปก่อนหนึ่งร้อยโดนอีกหกสิบป่ะ เออเรียบร้อย EX EX แม่งเถื่อนจริงนะเว้ย สามจี้ตีร้อยสี่สิบกับตีร้อยหกสิบเนี่ย โอ้โหมัน เกินเชื่อผมดิใบนี้แม่งเกินเบอร์จริงเว้ย เราคงไม่ต้องเล่นกันถึงแบบห้าตามั้งสองตานี่ก็เห็นความเทพแล้วครับใบเวนนี่อ่ะไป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 เราเราต่อยสักตาสักตาไป ตามหลักสูตรเรานะฮะไปครับห้าตาติดนะฮะสำหรับแต่ละ deck นะฮะไปครับ สายฟ้า โอ้โห มาถึงกูเจอไอเวนนี่ก่อนเลยอะ ได้ ถึงแม้ว่ามันจะทำคอมโบผมช้าไปหน่อยแต่ได้ เธอหน้าผมเสยก่อนเลย บอล เชียร์ละ มือผมมันสาหัสไปหน่อยวะทุกคน มันดูสาหัสสากันเกินไปแล้วว่ะ โอลีโอลีเขายังตีไม่ได้นะครับอ่าหนี แล้วก็แปะจี้ไปนู่นป่ะ โอเค ใบนี้ต้องมาละ ที่อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ย โอ้โห กูไม่ไหวจะเคลียร์มือนะ โอ้ยบทจะบอดก็บอดเกิน อ่ะ อ่ะ บทมือจะยับก็ยับเกินกู อ่ะแต่ถ้าผมมองโลกในแง่ดีนะอย่างน้อยผมก็ อ่ะได้ตัวเก็บนกปอมมาอ่ะ นี่ไงคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำ จะใช้โอลิแต่ปัญหาคือ เขาพลาดอ้าวมาว่ะ โหมาตัดมือทำไม นี่ก็ยังมาเหมือนเดิมไง โอเค ผมโอ๊กเลย ฟึบ ฟึบโอเคผมมี Copycat นะครับ อ่าเธอหน้าผมจะ Copycat เขานะครับตีก่อน อ่าผมเก็บนกปอมผมน่าจะเก็บนกปอมได้ ผมเดานะ deck เขาคงไม่ใส่ปอมสองใบเว้ย โอ๊กโอ๊กเขาโอ๊กแล้วเว้ยเขาโอ๊กแล้วเว้ย stadium ลงดีไหม stadium ลงดีไหมผมว่าผมไม่ stadium นะ ผมจะ Copycat เลยดีไหม ไม่เป็นไรลงครับทั้งเข่าทั้งเล่าครับ ได้หมด ผม Copycat เลยผมขอหาของผมบ้าง หนึ่งสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โหสวยว่ะสวยว่ะสวยพี่สวยเลยว่ะ สวยพี่สวยเลยว่ะ สวยพี่สวยเลยเนี่ย ซึ่งผมเดาว่าเขาไม่มีกุดมา ผมเดาว่าไม่มีกุดมาแน่นอนครับตีครับ ตัวนั้นน่ะถ้าขึ้นมาเขาเก็บเซราผมไม่ได้เขาเก็บได้เซราผมได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวเท่านั้น แล้วผมจะขึ้นไปสวนเขาแบบหวานๆแล้วครับ อ้าวแล้วไง เซเลน่าไม่มีโอ้โห เออเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ ขึ้นดิ ขึ้นดิครับ โอ้โห อันนี้จุก อันนี้จุกพูดได้คำเดียวว่าจุกเบย โอ้ยจุกเบยอ่ะจุกเบยอ่ะอันนี้จุกเบยอ่ะ เลด เลด เลดอันนี้จุกเบยบอกตรงๆ ไม่น่าลงไอ้นี่ให้เลยว่ะอ๋อไม่อะเลือดเขาก็เหลืออยู่ดีอะนะเลือดเขาก็เหลือยี่สิบอยู่ดีอะแต่อันนี้จุกผมบอกตรงๆว่าจุก จุกเบยอะจุกเบยเลดี้เรียบร้อยครับ จี จี ครับ ไอเต็มเอ็ก สู้เนอะ สู้เนอะ คือจะเอาขึ้นมาฮิวเรื่อยๆโอ้ก็จะฮิวเรื่อยๆไงจะดีดหัวเรื่อยๆไง อ่ะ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 ยอมยังอะ ยอมยังอะ เฮ้ยแต่ combo นี้ใช้ได้นะ ไอติมถ้าขึ้นมือมันฮิวเรื่อยๆป่ะมันเป็น item ป่ะ เออแม่งเป็นความคิดที่ดีมากนะเว้ย ผมชอบว่ะ ผมชอบไอเดียเขาว่ะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย คุณลองปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับแต่อย่าหาทำแบบ deck เขานะครับ เล่นตามผมพอ โอ้ผมมันเทพ นี่ครับอ่ะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ